โอ้ย ส้มผักคั้นได้สองมื้อ เปิดซิมเบิ่งก่อนนะ เป็นแล้วว่า กำลัง นี่นี่ ซิมเบิ่งเด้อ บัดนี้พี่น้องเอ้ย กับแจ่วบองนี่เข้ากันจังเนี่ย โอ้ ยาวแล้วฮะ แซ่บ แซ่บ กำลังกิน กำลังพอดี แซ่บ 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 มากันเด้อพี่น้องครับ มาเด้อ กินส้มผักเด้อ แซ่บจัง แซ่บ แซ่บอ่ะ แซ่บ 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 ก็มีปิ้งปลาใส่ข้าวพา ข้าวพาไปกินกับส้มแจ่วบองคือก็แซ่บเลยนะ ผักคั้น ผักคั้นเอง ปลอดสาร มาแต่นา หว่านด้วยนาเนี่ย พี่น้องเอ้ย